อือถ่ายไปแล้วนะ ทางเดินไปสนามหลวงนะครับ
ถึงสนามหลวงแล้วยังไม่ได้เข้าไปข้างใน
ถึงแล้ว
เนี่ยสนามหลวงแล้ว
แต่กำลังเดินไปไง
กำลังจะเข้าข้างในไง
ก็เขาเรียกว่ากำลังเดินไปไง เขาก็เรียกว่ากำลังเดินไปเหมือนกัน
ก่อนเข้าจุดคัดกรองกินน้ำให้เสร็จก่อนนะพี่
ทำไมอะทำไมต้องกินน้ำให้หมดอะ เขาไม่ให้เอาเข้าหรอ
เขาไม่ให้ถือแก้วเข้าไป
แล้วเราจะไปไหนอะ
เข้าไปข้างในนั่นไงจุดคัดกรอง เข้า อ่ะเดินผ่านจุดคัดกรองตรงนู้นไงนู่นน่ะเห็นไหม
แล้วน้ำมาทำยังไง
น้ำกินไม่หมดก็ต้องทิ้งนะ
น้ำ
เอาวินก็กินให้ให้มันหมด กินให้มันอิ่มแล้ว พอก่อนพอก่อนนะเดี๋ยว มันเต็มแล้วจะไม่นั่นเอาไว้ไป ถ่ายข้างในที่ไหว้